ตรงนี้
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft กับน้องปออีกแล้ว
<laughs> วันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะอยู่
ไม่เคยเป็นครั้งแรก
นั่นแหละ นี่นะคะก็หมู่บ้านน้องปอนะคะ ครั้งแรกแต่ว่าเราเคยเล่นมานานแล้วนะคะแต่ว่า เรานะคะ ไม่เคยเล่นใน
ทำอะไรฮะทำอะไร
คอมนะคะ
คุณทำอะไร
<laughs> นะคะ เราก็จะ
ไม่อยู่นี่ฮัลโหล
ไป ดูบ้านของเรากันนะคะ ชั้นสองนี้ ดิฉันยังไม่ได้ทำเลยนะคะ นี่นอนก็น่าจะเป็นภูเขานะคะนู่นนู่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแหละ
เอาเนาะ นะคะ
ไปดูบ้านข้างในไม่มีอะไรเลยอะ ควรจะวางเตาเผาอะไรอย่างนี้
ใช่
เตาเผาโต๊ะคราฟอะไรเงี้ยบ้าง
ได้ค่ะได้ค่ะนะคะได้ค่ะ นะคะแล้วก็จะวางตามที่พี่สาวบอกนั่นแหละ นะคะ นี่วางป้ายวางผิดด้านอีกเนาะ วางผิดด้านนะคะ โอเคนะคะเอาเลยค่ะลูกเรียกทำไมคะลูกนะ อีกตัวนะคะก็อยู่นี่นะคะ นะคะ ก็อีกอันหนึ่งนะอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นอันนี้นะคะ เพราะเราไม่ได้เล่นนานเราจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ คุณปูนขาอันนี้มันคืออะไรเหรอ เนี่ย อัน
ไม่รู้เนี่ยมันจะมีเสียง แต่ว่าถ้าเป็นอันที่มันมีรูอันไหนไม่รู้อ่ะอันนี้น่าจะไม่มีนะไม่ใช่ เลื่อน มันไม่มี ถ้าเป็นแบบใส่ถ้ามันมีรูอ่ะมันจะใส่ซีดีไปได้แล้วมันจะ
เปลี่ยนเพลงได้
ใช่มันจะมีเพลง
<laughs> นะคะเราก็จะ นี่นะคะ อุ้ยตายกดผิดค่ะทุกคนเนาะ นะคะ นะคะ เสียงอะไรอ่ะเสียงนั้นอีกแล้วอ่ะพี่พุนเนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปหาม้าตัวที่เราเคยให้อาหารมันนะคะก็คือตัวนี้ นี่เราเสกมันมาเนาะ แล้วน้องก็ เราจะเอาของให้น้องกินนะคะ น้องกินอะไรนะพี่ปุณ เอาไปได้เหรอ
ถูกเนี่ย
ไม่รู้ดูให้หน่อย
แม่มันใส่ยังไงอะ
จริงด้วยอ่ะแม่
ใส่ถูกแล้วเนี่ยอ่ะใช่ปะใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่
มันใส่ยังไงอ่ะแม่
ใส่อย่างนี้ นี่
<laughs> เดี๋ยว
เออมันใส่อย่างนี้
หนูอยากใส่ เรา
นี่อย่างนี้
<laughs> เอาอันที่มันมีลำโพงใส่ใช่ป่ะคะ
ได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียง
สักคารุเดี๋ยว เล่นไปเถอะ จะเล่นเสียงไว้กันหน่อย
โอเคนะคะ
ได้ยินเสียงชัดปะ
ได้ยินเสียงคัด
ชัดมาก
นะคะเราก็จะเอาอาหารให้นอนกินนะพี่ปูนนอนกินอะไรเด้อ
ตัวอะไร
หมา
กินแอปเปิ้ลแล้วก็หญ้า
แอปเปิลกินยานะคะ
แล้วก็ฟาง
เราจะเอาแอปเปิลให้น้องกินนะเพราะมันหาง่ายนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะให้น้องไปเลยนะนะนะกินให้เยอะๆเลยจ้าอย่ากินหญ้าจ้า แล้วเราก็จะมายังขี่ไม่ได้อีกเหรอจ้าน้องกูม นะคะเราจะตั้งชื่อมันว่าน้องกลุ่ม น้องดื้อดีกว่า ไม่เอาดีกว่าน้องโคตรดื้อดีกว่านะคะ ก็คือนะคะน้องนะคะไม่ขี่สักทีก็เลยชื่อน้องว่าน้องโคตรดื้อนะคะ ก็ดื้อจริงแหละ คูเสียงนะคะ ก็คือเราจะกลับมาให้น้องนะ
ไงเนี่ย
แต่ว่า เราจะ ไปทำอย่างอื่นก่อนนะคะเสียเวลาค่ะทุกคน นะคะเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อกันนะคะ พี่ปูนหนูอยากปลูกมันฝรั่งจัง ทำไงอ่ะ อยากปลูกมันฝรั่งค่ะทุกคน
อ๋อ อืม
Well, Russian horn.
เนี่ยอันนี้เราก็ เองต้อง ต้องเอาน้ำด้วย
ก็ขาบสิ
เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน
ตรงโน้นน่ะน้ำน่ะ
ตรง ไม่เดี๋ยวค่อยเสกก็ได้ ได้ยินเสียงออกมานี่เลยอะ นี่แต่ว่ามันจะแห้งเป็นดินธรรมดาเพราะว่ามันไม่มีน้ำเดี๋ยวอยู่
เขาจะไม่ได้ยินเสียงคุณใช่ไหม
ไม่รู้ แต่ก็ทุบอันนี้ออกมาแล้วก็ เทน้ำแล้วตอนนี้มันก็จะชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ แต่อย่าไปกระโดดอย่างเงี้ยมันนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
นะคะเราก็จะ ปลูกมันฝรั่งเนาะ พอแล้วแค่สองแปลงพอ แค่สองแปลงพอ
เออ แป๊บนึงนะ
เอาแล้วจะทุบเพื่อ เดี๋ยว เอามันฝรั่งเลยใช่ไหม
อันนี้
เอาบอกเอาแค่
เดี๋ยวดูเมล็ดก่อนดูเมล็ดก่อน เอ็งรู้เนี่ยเมล็ดอันไหนเป็นอันไหนอะ อันนี้คือเมล็ดโกโก้ อันนี้เมล็ดฟักทองแตงโม เนเธอร์คืออะไรไม่รู้อะ อันนี้อะไรไม่รู้
อยากปลูกแตงโม
อันนี้แตงโม
เราจะปลูกแตงโมนะคะ เราจะปลูกแตงโมนะคะ
มืดละ
ขอทำ
หักแขนจะหลุดอยู่แล้ว
นะคะ ไม่บัง นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปรอวันต่อไปเนาะแล้วก็จะไปนอนนะคะ เดี๋ยวเราจะฟังเพลงก่อน ทุกคนได้ยินเสียงอะไร สนุกค่ะทุกคนเราจะไม่ใช้เวลาให้มันเปลืองนะคะเราก็จะมานอนกันนะคะ โอเคเจ้า ก็มาฟังไปถึง ตาดันตาดัน พอไหมคะลูกกาบวม แล้วว่าเราจะปิดอันนี้เพราะเราจะปล่อยนั้นหมาให้เขาแบบก็ไปซุ่ม ว้าว กดผิดกับทุกคน ต้องไม่ให้นอนขึ้นไปก่อนนะคะ ต้องปิดตรงนี้ก่อน ปิดไม่ได้อะ
โอ้ย เจ็บ น่าจะนั่งเดินไหน กึก กึก
นะคะ เราก็จะ ไม่ให้น้องหมาเขา อะไรกันนะ เราทำแบบนี้เพราะว่า เราจะได้ปล่อยน้องหมาแบบ ให้เขาสบายใจได้นะคะ ถ้าเขาแบบเดินได้หน่อยนะ
มันมีหมาใส่เหลี่ยมตัว
ก็ไอเนี่ยหนูไปเก็บมันมาเพราะมันหลุด เดินมาไม่ได้เลยมีแต่หมาเดินตาม
ให้มันออกมาก็ได้นะ
แล้วมันจะไปไหน
มันไม่ไปไหนมันจะเดินตามเรา จริง เราบินขึ้นไปมันก็จะมาอยู่รวมกัน
แต่ว่ามันจะตาย
ไม่ได้
นะ
ถ้าเองไม่เอาอันเนี้ย ถ้าเองไม่ผูกเชือกมันอ่ะมันจะไม่ตายมันจะอยู่แต่ที่พื้นมันไม่ลอยขึ้นมาหาเราหรอก
เอาเชือกขาดไหม
มันไม่ไปหรอก มันอยู่กับเรานั่นแหละ
ขนาดล่ามเชือกนะเนี่ย
ปล่อยมันไง
ก็มาพูดเลย
ถ้าเองลอยขึ้นมาสูงๆแล้วเองกระโดดออกมามันก็จะว้ามาหาเองเลย จริง แต่ต้องเอาเชือกออก
เอาเชือกออกยังไงอ่ะ
ก็เอากดที่หมาเหมือนเดิม
เอาหมาไปอยู่ในกรงนั้นเลย
ก็ได้
เราจะเอาหมาไปทิ้งอยู่ในนั้นสักพักหนึ่งนะคะ
ไม่ดีนะ เพราะว่าเวลาปล่อยออกมาเดี๋ยวสัตว์ตัวอื่นจะออกมาด้วย
นะคะเราจะไม่เอาดีกว่า พี่ปูนหมาหนูมันจะลงไปที่บ่ออันนี้ไหมเนี่ย พี่ปูน เนี่ย ทำยังไง
ไม่ลง
ถ้ามันมาอยู่ตรงหน้า
เอ็งก็อย่าไปยืนใกล้บ่อ
โอเคนะคะทุกคนเราก็จะ พาน้องหมานะคะไป เดินเล่นเนาะ นี่เดินตามข้ามาเดินตามพี่มานะคะ นี่นะคะเป็นกลุ่มเลยอ่ะ
ถ้าเลขตรงนี้เป็น20หยุดได้แล้วนะเพราะว่า ถ้ามันเป็น20อ่ะ เพราะว่ามันจะยาวเกิน
นะคะน้องหมานะ อีกตัวหนึ่งล่ะโอเค
เบาเกินพูดเบาเกิน
นะคะเราก็จะพาน้องหมาเนี่ยไปเดินเล่นอยู่แถวแถวหมู่บ้าน น้องปอก่อนนะคะ มาแล้วหนูทุกทั้งสามตัว นะคะ ว้า มาค่ะลูกมา โอเคเนาะ โอเคนะคะ เดินเล่นแค่นี้พอเนาะ แล้วก็จะพาน้องไปเข้าไปใน บ้านแล้วนะคะ อ้าวตัวนี้มาไงอ่ะ อ้าว อ๋อ
ก็มาเอง
มันเข้าบ้านก่อนหนู เข้ามาค่ะลูกเกย เข้ามาหลายๆตัว อ้าว เสียงนั้นอีกแล้วอ่ะ ทุกคน เสียงนั้นอีกแล้วอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ มันจะยุ่งอะไรกับหมาพวกเราไหมอ่ะ
ปิดประตูก่อน
ไอหมาหนูอ่ะมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่ในบ้าน
ไม่ มันอ้าว น่ะสีม่วงมันอยู่นอกบ้าน
ก็ให้มันเข้า
เข้าไหม
จูงมันเข้ามา
จบเรื่องแล้ว โอเคนะคะ แล้วก็จะไปทำอะไรก่อนนะ ไปดูมันฝรั่งกันว่าโตถึงไหนแล้วเด้อ หรอ
ถ้าอยากให้มันโตเร็วๆต้อง เอาผงที่มันสีขาวๆมากด
อ๋อ บางอันเป็นอย่างนี้แล้ว
กินมา
หยิบให้กินหน่อยอันนึง
อันนี้หวาน
หยิบ ให้หน่อย เร็วๆ ของอันเนี้ยเหรอ หรือว่า
มันคือผงกระดูก
ผงกระดูก แล้วน้องไก่ไปอยู่เลยเนี่ย
ดู
ASMR ค่ะ
อันนี้ก็คือโตเต็มที่แล้ว ตัวเล็กแค่นี้แหละแตงโม
เม็ดมัน
เหมือนเป็นแตงโมเลย นี่เราก็ทุบได้เลย เราก็จะได้แตงโม
ค่ะเรายังเพิ่งทุบนะ อย่าเพิ่งทุบนะ
ปล่อยน้องเติบโตเองบ้างเนาะ เราจะเอาแค่นี้พอ เอ้ย ทำเพื่ออะไรอ่ะ ก็เอานี้วางไว้ก่อน
เหมือนให้ เหมือนทางนู้น
จะไปไหนอ่ะ
เข้าบ้านนะคะทุกคน
เอากระโดดอ่ะ กระโดด
ไปน้องพวกม้าน้องพวกแกะ ไปดูตรงเตียงด้วย เร็ว
เอาแล้วเองจะออกเดินออกมา ไม่เดินอ่ะ มันจะออก เองก็ไปทุบหลังคาสักบล็อกหนึ่งแล้วเองก็เข้าไป หน่อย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 งาม
พอแล้วดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ติดตาม EP ที่
อย่าลืมไปต่อ EP 3 นะคะ
2
นั่นแหละค่ะ EP 2 ค่ะ
เฮ้ยพี่อะไรหรอเนี่ย